อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆชาวเที่ยวเอง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านแม่กลางหลวงนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใน บริเวณอุทยานแห่งชาติ Doi Inthanon นะครับ ตอนนี้เรา มาถึงจังหวัดลำปางแล้วนะครับ ก็คือเราจะพักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะออกเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขึ้น Doi Inthanon แต่เช้านะครับผม ยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอตัว พักผ่อนก่อนนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆชาวเที่ยวเอง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แม่วังรีสอร์ทนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ผมใช้อ่ารีสอร์ทแห่งนี้เป็นที่พักนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางขึ้น Doi Inthanon กันในช่วงเช้านี้นะครับ อากาศวันนี้นะครับที่ จังหวัดลำปางนะครับ ก็ราวๆ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งถือว่ากำลังเย็นสบายครับ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะเดินทางขึ้น อ่า Doi Inthanon กันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ เราก็กำลัง มุ่งหน้าไป Doi Inthanon นะครับ ซึ่งเราใช้ทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ โดยใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ถึง Doi Inthanon นะครับ แต่ก่อนที่เราจะ ถึง Doi Inthanon นั้นก็เราอาจจะแวะหาอะไรรับประทานตอนเช้าดูก่อนนะครับผม
ก่อนถึงทางขึ้น Doi Inthanon นะครับ จะมีปั๊มน้ำมันปตทจอมทองครับ เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยครับ เพราะระหว่างทางขึ้นดอยนั้นไม่มีปั๊มน้ำมันแล้ว
ตอนนี้เรา กำลังจะขึ้นไป Doi Inthanon นะครับ ซึ่งถ้าเราเกิดเราออกจาก ปั๊มน้ำมันตะกี้นี้นะครับ ก็คือออกมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวาครับตามทางก็จะขึ้น Doi Inthanon ก็อีกประมาณสี่สิบกว่ากิโลครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา ผ่านทางตรวจด่านที่หนึ่งก่อนนะครับ เราก็จะมีค่าเข้า Doi Inthanon นะครับ
สำหรับค่าเข้าอุทยานนะครับ คนละ ห้าสิบ บาท ส่วนยานพาหนะนั้นคันละ สามสิบ บาทครับ ขับรถมาจากด่านตรวจด่านที่หนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งก็เจอด่านตรวจด่านที่สองครับ
ครับผมสำหรับตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับที่เราจะแวะเที่ยวชมก่อนที่จะขึ้นถึงยอด Doi Inthanon นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการเข้ามากราบนมัสการพระมหาธาตุทั้งสองพระมหาธาตุนะครับ ทั้งสองพระมหาธาตุนั้นก็อยู่ทางด้านบนนะครับ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าเมตรนะครับ หรือประมาณ สอง กิโลนั่นเอง ซึ่ง อ่าอากาศจะค่อนข้างบางเบานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆนั้นเหนื่อยง่ายนิดนึง ซื้อตั๋วตรงนี้ใช่ไหมครับ ทางด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็เป็นพระมหาธาตุนพเมธนีดลนะครับ นี่นะครับ พระมหาธาตุนพเมธนีดลนะครับ ส่วนถ้าเป็นทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพระมหาธาตุนพพลภูมิสิรินะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ สิบ กิโลนะครับ ก็จะถึงยอด Doi Inthanon แล้วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาจุดสูงสุดของยอด Doi Inthanon แล้วนะครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางจากที่เราแวะกราบนมัสการพระธาตุนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็ถึงยอดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์แล้วนะครับ ว่าเรามาถึงจุดสูงสุดของแดนสยามนะครับ บนยอด Doi Inthanon นะครับ ก็จะมีป้ายให้เราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
ก่อนกลับที่พักครับ ผมแวะเที่ยวน้ำตกผาดอกเสี้ยว หรือน้ำตกรักจังครับ ซึ่งการเข้าเที่ยวน้ำตกครับ มีค่าไกด์สองร้อยบาทครับ และค่าเข้าคนละสิบบาทครับ
สำหรับทริปนี้นะครับก็จะมีพี่
ที่สมพงษ์ค่ะ
ครับ ก็จะเป็นไกด์นะครับ พาเราเดินเที่ยวน้ำตกผาดอกเสี้ยวกันนะครับ
บายบายบาย
ปกติมีคนมาเที่ยวบ่อยไหมครับเนี่ย
เพราะว่าเส้นทางนี้เขาจะเปิดตลอดปีเนาะ
เปิดตลอดปี
ค่ะ
แต่คือถ้าเป็นวันธรรมดาคนอาจจะน้อยหน่อย
ค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เยอะ
อันนี้จากจากระยะทางจากข้างล่างจนถึงน้ำตกนี้ประมาณกี่กิโลครับ
จะถึงหนึ่งกิโลครึ่งเนาะ
กิโลครึ่ง
ที่ที่จุดเริ่มกินเนาะคือน้ำตกก็หนึ่งกิโลครึ่ง
หนึ่งกิโลครึ่งครับ สำหรับเส้นทางนะครับก็จะค่อนข้างเอ่อลาดชันเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้ายังไงก็เดินก็ต้องระวังลื่นนิดนึง
ลงไปถ่ายรูปได้แต่ไม่ต้องเข้าไปลึกเนาะ
อ๋อครับ
เพราะว่าจะอันตราย
ตกนั้นค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่เพราะว่าข้างล่างนั้นเป็นเหวไม่สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้นะครับ เมื่อกี้ตะกี้ที่เราอยู่ด้านบนนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไหลตกลงมาก็คือลงมาตรงนี้เลย ก็ยังเป็นน้ำตกชั้นที่เก้าอยู่นะครับ ตรงนี้ในบริเวณนี้นะครับ ก็เมื่อกี้เราผ่านน้ำตกขั้นที่เก้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขั้นที่แปดต่อนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นที่แปดนะครับ สองชั้นแล้วที่เราผ่านมา เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกชั้นที่เจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นชั้นที่มีสะพานไม้ไผ่ที่มาถ่ายทำภาพยนตร์กันนะครับชั้นที่เจ็ดครับชั้นสุดท้ายที่เราจะสามารถเข้ามาเที่ยวได้ที่น้ำตกรักจังสะพานไม้ไผ่ด้านหลังผมเป็นไฮไลท์นะครับ ที่ว่าเรามีมาถ่ายทำภาพยนตร์กันตรงนี้นะครับ จากนี้ไปหมู่บ้านที่กี่กิโลอะครับ
เพราะว่าจะจากรถเครื่องช้าเนาะ ประมาณครึ่งค่ะ
อืมก็คืออีกกิโลครึ่ง อีกกิโลครึ่งนะครับ เราก็จะไปส่งพี่เขาที่หมู่บ้านเลยนะครับ คืนนี้รับรองปวดเข่าแน่นอนครับ ดูท่าทางนะตอนนี้เราตัดเข้ามาในหมู่บ้านนะ เริ่มเห็นผู้คนบ้างแล้วครับ หลังจากที่ที่เราเดินมา จากน้ำตกก็ไม่มีผู้คนเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะ เหมารถเครื่องนะครับ ลงไป เอารถยนต์ ที่เราจอดไว้ที่ด้านหน้า ทางเข้าของน้ำตก